สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเจอผีเพราะชุดครุย ก่อนที่จะไปฟังเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางบอยพาหลอนกันด้วยนะครับ ให้ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อแปดปีที่แล้ว ลูกพี่ของเราหรืออีเจ้าของล็อกอินสุดเกลียน เขาจะเข้ารับปริญญาค่ะ ตัวเขาไปเช่าชุดครุยจากร้านร้านหนึ่งมา เช่าอย่างเดียวไม่ใช่เช่าตัด เพราะฉะนั้นมันอาจเป็นมือสองยันมือสิบ เพราะสถาบันนี้ไม่เคยเปลี่ยนรูปแบบชุดครุยมานานแล้ว วันซ้อมเขาจะต้องไปซ้อมที่สถาบัน เราไปด้วยเพราะต้องการไปช่วยเขาถือของ เหตุการณ์ก็ปกติดีไม่มีอะไร ตอนเย็นๆยังแอบย่องหลบพี่ยามขึ้นไปดูศาลในห้องน้ำหญิงกันเลยจ้า สรุปไม่เจออะไรแต่บรรยากาศหลอนสุดๆจนกระทั่ง ขากลับ ขากลับพี่เขาแขวนชุดครุยไว้ตรงที่เขียวตรงเบาะหลัง ชุดครุยก็จะห้อยอยู่ด้านหลังเบาะของเขาพอดี นึกภาพตามนะคะ ส่วนตัวเรานั่งเบาะหน้าข้างคนขับ ก็นั่งไปเมากันไป ลอนหยิบน้ำให้หน่อยหิวน้ำเราก็หันหลังเอี้ยวตัวจะไปหยิบขวดน้ำดื่มที่กองไว้ที่พื้น แต่จังหวะนั้น ก่อนที่เราจะเอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำ ชุดครุยเปล่าๆที่ไม่ควรจะมีอะไร เรากลับเห็นใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในช่องว่างระหว่างชุดครุยตรงกลางอก ใบหน้าดำคล้ำ ผมเผ้ายุ่งเหยิง ตาสีแดงก่ำ ปากมีเลือดเปรอะเต็มปาก มีแต่หน้าไม่มีตัว มองเราด้วยสายตาแบบจะกินเลือดกินเนื้อ เราช็อกจนพูดอะไรไม่ออก เลยรีบคว้าขวดน้ำแล้วส่งให้พี่เขาแบบหลับตา พี่ ข้างหลังเห็นอะไรไหม เราถามเสียงสั่น พี่เราชะลอรถแล้วหันไปดูเขาก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไร แล้วเขาก็ถามเราว่า เราเห็นอะไร เราก็ไม่กล้าตอบ เพราะเรากำลังช็อกอยู่ ก็เลยตอบสั้นๆแค่ว่าเดี๋ยวถึงห้องจะเล่าให้ฟัง พอไปถึงห้อง เราสั่งพี่เราเลยว่าห้ามเอาชุดขึ้นมาบนห้องด้วยเด็ดขาด ทิ้งไว้ในรถแบบนั้นแหละ พี่เราก็งง แต่เขาก็ทำตามที่เราบอก แล้วเราก็เล่าเล่าเล่าให้เขาฟัง